เมื่อกี้พูดถึงเพลงอยู่แล้วเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
เรื่องนี้
ครับผมวิมานหนามใช่ใช่ผมก็เป็นเพลงหนึ่งที่
เรื่อง ที่มาเนี่ย
พูดได้เนาะใช่พูดได้
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคพูดไปแล้วแหละไม่ทันแล้วแต่ว่าก็เป็นเพลงที่แบบมีความไกลตัวจากผมออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีบรรยากาศหนังครึ่งหนึ่งมีความเป็นเจฟซาเตอร์ครึ่งหนึ่ง ใช่
แต่บรรยากาศหนังคือหนังยังไม่ทันฉายเลยแต่กระแสคือแรงมากเลยนะเจฟเป็นไงบ้างในฐานะนักแสดง
โอ้แต่ โหเป็นกระแสที่แบบเราก็นึกไม่ถึงว่า เราทำงานนี้มาเป็นแบบว่า 2-3 เดือนอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบแล้วก็เขาเตรียมกันมาเป็นปีแล้ววันหนึ่งที่มันแบบออกมาแล้วกระแสทุกคนแบบ แบบตื่นเต้นกันทั้งที่มันยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยผมก็ไปตามดูคนที่แบบดู react หรือว่าทำ react ทำแบบช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ยผมซึ่งเป็นช่องหนังที่ผมดูอยู่แล้วด้วยไงหลายๆช่องก็เลยแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าหวังว่ามันจะออกมาแบบที่ทุกคนแบบว่าเฝ้ารอกัน
อย่างเพลงนี้ตั้งใจทำเพื่อหนังนี้โดยเฉพาะเลยหรือว่าทำก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นโครงที่มาก่อนหน้านี้แต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่ามันสามารถเข้ากับหนังเรื่องนี้ได้ประเด็นหรือว่าการพูดเรื่องราวในเพลงต่างๆอะไรเงี้ยสามารถร้อยเรียงได้แล้วก็เราไปเพิ่มความเป็น พอความด้วยหนังมันจะมีความเป็นชนบทความเป็นแบบว่าไกลจากตัวเมืองมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี sound บางอย่าง sound เฉพาะบางอย่างที่ปกติผมทำเจฟซาเตอร์ทำเพลงปกติไม่สามารถใส่เข้าไปได้เพราะว่าไม่เหมาะกับบริบทของตัวเองแต่เพลงนี้มันเหมาะกับบริบทของตัวเองมันก็เลยใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพลงที่แบบไกลตัวผมประมาณนึงแต่ว่าก็มีความแบบใกล้ตัวผมประมาณหนึ่งเช่นเดียวกัน
ซาวนี่จะออกเหนือเหนือไหมฮะ
ต้องรอดู
ปล่อยออกมานิดนึงแฟนคลับชมมากว่าคุณเจฟทำถึงเวอร์
เพลงเหรอครับยังไม่ปล่อยเลย
ไม่หมายถึง
อ๋
teaser
ตัว teaser
ใด
อก็ ผมอยากจะแบบทำงานแสดงชิ้นหนึ่งที่มันไกลตัวออกไปเลยเพราะว่า คือในฐานะที่เป็นศิลปินอะเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในฐานะนักแสดงก็ควรจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวสุดๆเลย เพื่อที่เราจะได้แบบหมายถึง up level ในฐานะนักแสดงด้วยได้เรียนรู้อะไรด้วยเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราไปเล่นอ่ะเราก็รู้สึกว่าใครเสนอบทที่มันเกี่ยวกับดนตรีมาเงี้ยเราปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นนักร้องในเรื่องที่ตัวเองเล่นแล้วคือแบบเล่นมาแบบบ่อยมากคือทุกเรื่องต้องมีร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวก็เลยแบบตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย
อยากฉีกลุค
หนังไม่ทันฉายแต่คนยกให้เจฟซาเตอร์อาจจะเป็นพระเอกหลายร้อยล้านคนใหม่ของเมืองไทยแล้วนะ
ๆเอาแล้ว
อุ้ย
ไม่ได้คาดหวังเรื่องนั้นแต่คาดหวังว่าสุดท้ายแล้วพอเข้าไปในโรงแล้วอ่ะแบบได้อรรถรสได้ความมันได้ core message ของเรื่องที่พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะอีกเพลงหนึ่งแผลเป็นพี่ตูนเพิ่งโพสต์ว่า10 ล้านวิว
10 ล้านแล้วใช่
เป็นไงคะ
ก็โอ้โห ก็ ความบอดี้สแลมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็เป็นเพลงที่ปกติผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไป featuring กับใครศิลปินไหนเนาะแล้วก็พอทำมันแล้วมันก็ success ใน way ของมันอะไรเงี้ยกับพี่ๆบอดี้สแลมด้วยมันก็ถือเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมากๆ
ตอนแรกกดดันไหมว่าเออเราจะทำได้สมกับความเป็นบอดี้สแลมไหมหรืออะไรเงี้ย
ผมไม่กังวลตอนนั้นผมเป็นตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าผมจำได้ว่าผมมาเข้าไปใน Zoom meeting แล้วก็คุยกับพี่ตูนนั่นแหละแล้วพี่ตูนก็เข้ามาในซูมแล้วผมก็เฮ้ยพี่ตูนแล้วผมเริ่มปิดไมค์ <laughs> แล้วเขาก็ขำกันผมก็เลยว่าเออมันเป็นความตื่นเต้นที่เราได้ร่วมงานกับไอดอลกันมากกว่า
ฝันมันเกินไปหลายเท่าไหมคุณเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตก็ถือว่ามันเกินฝันแล้ว
เออ
โห
แต่อันนี้ได้ทำ
ใช่
แล้วแบบ 3 รอบอะ
เพลงให้มัน
อ่า
เล่นกัน 3 รอบแบบโอ้โห
สามรอบ
มันสุดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่เตยไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำมันก็เป็นอะไรที่สนุกมาก
หลังจากนี้จะมีแจมกับใครที่แบบติดที่จะเซอร์ไพรส์
มี แจมแน่นอนแล้วก็ มีหลายๆเพลงที่วางไว้แล้วก็เพราะว่าเพิ่งส่งอัลบั้มเองแล้วก็ เราก็เลยวางแผนว่าจะทำอัลบั้มหน้าเป็นยังไงเพิ่งอยู่ในโครงนั้นเองก็น่าจะมีแน่นอน
เป็นปีทองเลยเนาะปีนี้เนาะ
เดี๋ยวนะ ยิ่งกว่าทองอีก
ก็
เออ
ปีเพชรแล้วล่ะเธออ่ะ
ใน เรื่องวิมานหนามก็เล่นตัวละครชื่อว่าทองคำ
อ่า
มางานเนสกาแฟโก
ก็เป็นทองค
ทอง
ครับผม Golden Time
เอา ทอง
ำ
เออ
นี่เรียนกับชีวิตจริง
ครับผม
เออ
แล้วก็ มีในอัลบั้มเนี่ยจะมีตั๋วทองที่สามารถรับแล้วก็ไปงานแฟนไซน์ได้มีแค่400ใบ
อันนี้ตั้งบังเอิญหรือตั้งใจให้มัน
ๆอ๋อ
บังเอิญหมดเลย
เออ
ใช่
ใช่
ครับผม
มันดีเลทมาก
โอเคครับ
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ผมเจฟครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ